สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน แล้วก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่จะไป Wall Street ค่ะ วันนี้นะคะ ลูกจันก็จะมาบอกถึงสิ่งที่นักลงทุนนะคะ ควรระวังในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ ว่าในตลาดเกิดใหม่เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง และเป็นยังไงบ้าง เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ข้อแรกค่ะ อัตราสูงและการเติบโตต่ำ การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ช้าลงในประเทศเศรษฐกิจหลัก และค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่า อาจตั้งเวทีสำหรับการฟื้นตัวของตลาดเกิดใหม่ แต่ความกลัวภาวะเศรษฐกิจถดถอยในสหรัฐอเมริกาและยุโรปอาจส่งผลกระทบต่อตลาดโลก และการฟื้นตัวอาจล่าช้า หากศูนย์กลางเกิดใหม่ ธนาคารไม่มีช่องว่างในการลดอัตราดอกเบี้ย ข้อที่สองนะคะ คือการกลับมาอีกครั้งของจีน การกลับมาอีกครั้งนะคะ ของจีนหลังจากล็อกดาวน์จากโควิด สิบเก้า คาดว่าจะไม่เป็นอุปสรรค แต่นักวิเคราะห์คาดว่าการบริโภคและการลงทุนในเศรษฐกิจใหญ่อันดับสองของโลกจะฟื้นตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว ตั้งแต่กลางปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นไปค่ะ สาม นะคะ คือสงครามในยูเครน สงครามที่กำลังดำเนินอยู่ในยูเครนและผลกระทบต่อตลาดโลก และความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ จะมีความสำคัญที่ต้องจับตามองในปี สองพันยี่สิบสาม เนื่องจากสงครามได้เปลี่ยนโฉมตลาดพลังงาน แรงกดดันด้านเงินเฟ้อ ความมั่นคงทางอาหาร และการรับรู้ความเสี่ยงค่ะ ข้อที่สี่นะคะ คือการปรับโครงสร้างหนี้ รายชื่อประเทศที่เพิ่มมากขึ้น กำลังประสบปัญหาหนี้เนื่องจากโควิด สิบเก้า และสงครามในยูเครน อีกทั้งกลุ่มเจ้าหนี้ที่ซับซ้อน ซึ่งรวมถึงจีนในฐานะผู้ให้กู้ ทวิภาคีอันดับต้นๆนะคะ ทำให้การดำเนินคดีเป็นไปอย่างเชื่องช้าและซับซ้อนค่ะ อันดับต่อไปนะคะ อันดับที่ห้า คือความไม่แน่นอนทางการเมืองและเศรษฐกิจในบราซิล ตลาดกำลังมองหาสัญญาณของการยึดทางการคลัง เพื่อควบคุมการใช้จ่ายในระบบเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดของลาตินอเมริกา หลังจากการกลับมาของประธานาธิบดี ลุยส์ อินาซิโอ ลูลา ดาซิลวาค่ะ และอันสุดท้ายนะคะ ข้อที่หก คืออัตราเงินเฟ้อ ราคาสินค้าโภคภัณฑ์ และประสิทธิภาพของเงินดอลลาร์สหรัฐ ปัจจัยเหล่านี้อาจส่งผลกระทบต่อตลาดเกิดใหม่ในปี สองพันยี่สิบสาม ได้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับเรื่องต่างๆที่นักลงทุนควรรู้สำหรับตลาดเกิดใหม่ในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกจันทร์ด้วยนะคะ ก็บอกเลยจะมีคอนเทนต์มาเรื่อยๆนะคะ ปีใหม่ปีนี้นะตลาดน่าจะต้องดีขึ้นเนาะ โควิดก็ดีขึ้นแล้ว ยังไงนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นักลงทุนทุกๆคนนะคะ เราจะรุ่งไปด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้ลูกจันทร์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ